ครับฮัลโหลสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับแอด
ครับครับพ่อสบายดีไหมครับผม
ก็ อย่างว่าแหละมันสุขภาพไม่ดีนะเที่ยวหาหมอแล้วก็อยู่แต่ที่บ้านนะไม่ค่อยจะไปไหนเดี๋ยวนี้ก็นั่งคำนวณหวยเล่นแหละเดี๋ยวนี้ก็
อ๋อครับครับเป็นไง
ไม่ได้ไปไหนกลางวันก็ไม่ได้ไปไหนมันสุขภาพไม่ดีแหละแอด
ครับ ครับพ่ออ๋อ
ค่ะ พ่อพ่อไม่สบายใช่ไหมคะ
มันเดินก็ไม่ค่อยได้
อ๋อครับครับพ่อ
มันอยู่ในขั้นนั่งรถเข็นนั่นแหละ
อ๋อครับครับพ่อ
มันสุขภาพมันไปหมดแล้วนะเหมือนเหมือนกับรถเราหมดสภาพนั่นแหละ
ครับครับเข้าใจอยู่ครับพ่อเนาะ
ก็อยู่กับที่แต่ว่าก็คำนวณหวยเล่นอยู่นี่แหละมัน
ครับ
ทำไว้นะไม่ได้เอาให้ใครหรอกเพราะว่าก็โทรไปหานิวหลายหนอยู่แต่ว่าทางโน้นไม่ว่าง
อ๋อครับครับ
โทรไป เออโทรไปไม่ว่างอย่างนี้นะก็เลย สองสามสี่เที่ยวเราก็เลยงดไว้
ครับครับพ่อ
เออเอา อย่างนี้ก็นิวคงจะโทรมาพี่แต่นั้น
ครับครับ
ถือว่านิวโชคดีแล้วนะนี่
ครับครับพ่อ
เพราะว่าพ่อทำหวยตัวนี้ไว้นะพ่อทำพ่อมั่นใจนะนิว
ครับพ่อ
เพราะว่างวดที่แล้วยังไม่งวดเมื่อกี้นี่พ่อทำไว้นะมันเป็นมันมีเลขอยู่สามตัว
ครับ
อ่ามีสี่สี่ หกสี่แล้วก็สามสี่ใช่ไหมเลขพ่องวดเมื่อกี้
อ๋อครับครับผม
แต่พ่อก็ไม่ได้ซื้อหรอกแบบมันยังไงล่ะเงินก็น้อยไปซื้อไปซื้อสี่สี่ตัวเดียว
ครับครับพ่อ
ค่ะ
ยี่สิบบาทเออซื้อยี่สิบบาท แต่วันหวยมันถูกอยู่แต่ว่าตัวเองก็ไม่ถูกหรอกนิ้ว
อ๋อครับครับอืม
อันนี้แอนนิวแอนนิวจะเอาเลยไหมนี่
อืม ของคุณพ่อเนี่ยเดินถูกมากี่งวดแล้วครับพ่อเนี่ย
ก็เดี๋ยวนะไล่ให้ดู มันออกมานะ ตอนมันออก สามสองแล้วก็มาสามแปดเลขล่างเด้อ
ครับ
เออมันก็ออกมาตรงนี้แต่เมื่อกี้นี่เลขล่างไม่เข้ามันไปเข้าเลขไอ้ ของพ่อเลขสามตัวมันเป็นแปดสี่สาม
โอ
โอ้ยเป็น้เจ็ดสี่สามไม่ใช่แปดสี่สาม
ครับครับผม
มีเจ็ดสี่สามแล้วก็ไอ้เจ็ดสี่สี่แล้วก็แปดสี่สี่นะก็เขียนไว้อย่างนี้
อ๋อครับครับพ่อ
มันออกมาโอ้มันเข้าอยู่นี่นะ
อ๋อ
แต่เลขวิ่งไม่ค่อยหลุดดอกนี้
ครับ
เลขวิ่งไม่ค่อยหลุด
อืม
เลขลาวก็ที่พ่อทำไว้เมื่อเมื่อ เมื่อวานนี้มันก็ได้ หกสองห้าสองเห็นไหมล่ะมันก็ออกหกสามห้าสามมันขึ้นแต้มเดียว
อ๋อครับครับ
ซื้อก็ไม่ถูกหรอก
ครับพ่ออ๋อ
แต่ว่าอาจารย์เราส่งให้อยู่หลายอาจารย์อยู่มีแต่เลขดีๆนะของนั่นก็เข้าเนาะ
ครับครับพ่อ
ก็ตามดูเกือบทุกคลิปนั่นแหละ
ครับขอบคุณครับพ่ออืมแสดงว่า
ก็ ถือว่า
ครับแสดงว่าสูตร
ถือว่าที่พ่อจะให้เป็นของขวัญปีใหม่กันไปเลยเด้อ
อ๋อครับขอบคุณมากๆครับพ่อครับ
มัน มันมันมันงวดสุดท้ายแล้วนะนิวงวดสุดท้ายในปีนี้เนาะ
อ๋อครับครับพ่อครับ
เพราะว่าวันที่สองก็เป็นงวดของปีหน้า
ครับผม
ถือว่าเรา เราเอาโชค ไอ้ส่งท้ายปีก่อนแล้วก็วันที่สองก็ไปเอาโชคปีใหม่อีกเที่ยวหนึ่งเนาะนี่เนาะ
ครับครับพ่อครับ
ก็อย่างนั้นแหละ
อืม
อันนี้ตั้งกล้องยังนี่
ครับตั้งแล้วครับพ่อ
บ่บอกพอพอพอ
<chuckles> อัน
เอาอย่างนี้เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
มันทั้งหมดมัน เอาเรื่องวิ่งไปก่อนเนาะ
ครับได้ครับพ่อครับผม
อย่างเลขวิ่งนี่มี เดี๋ยวนะ เลขวิ่งนี่มีหกกับแปดนิว
ครับหกกับแปดบนใช่ไหมครับพ่อ
กับ บนบนล่างนำกันเนอะบนล่างอยู่ด้วยกันหกกับแปด
อ๋อหกกับแปดบนล่างอยู่ด้วยกัน
บนล่างอยู่ด้วยกันนั่นแหละแล้วทีนี้จับคู่ให้มันมี
ครับครับผม
สี่แปดเอ้ยมันมีสี่หก
ครับสี่หกพ่อ
สี่ เลขสองตัวสี่หกแล้วก็ แปดหก
ครับแปดหก
อีกตัวหนึ่งก็แปดเจ็ด
ครับ
อ่าอีกตัวหนึ่งก็แปดเก้ามีสี่ตัวนี่แหละ
อ๋อครับพ่อครับ
เออแล้วเอาเป็นตัวกันไว้สักตัวหนึ่งนะนิ้วเอาเป็นตัวกันไว้สักตัวหนึ่งคือ
ครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ตัวเดียวตัวกันใช่ไหมครับพ่อ
เป็นตัวกันหนึ่งสี่แล้วทีนี้พ่อจะจับไป สามตัวให้นะเอาจากสองชุด
ครับผม
มันมี ก็มีศูนย์ ศูนย์หกแปด
ครับศูนย์หกแปด
เอ่อแล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็น ศูนย์แปดเก้า
อ๋อครับครับพ่อ
เน้นหนักสองตัวไปในตัวที่สี่หก แล้วก็ แปดเก้า
ครับสี่หกกับแปดเก้า
แต่แต่ก็ระวังบางทีถ้าแปดเก้าบางทีถ้าเก้าหกมันตัวเดียวกันเนาะอาจจะถ้ามันเป็นตัวที่จะมาอยู่มันอาจจะกลับเป็น หกนี้ก็ได้อาจจะเป็นหกแปดหรือแปดหกก็ได้แล้วนี่เด้อ
อ๋อครับครับพ่อ
อ่า ก็ก็มีแค่นี้แหละที่เลขพ่อที่ที่ทำไว้นะมีแค่นี้
อืมครับครับพ่อ
ก่อนที่ทำไว้มันก็มีเลขอยู่สามตัวมันแต่มันเป็นเบิ้ลแต่เที่ยวนี้พ่อพ่อคิดว่าเลขอ่ะ ถ้าไม่เบิ้ลก็อาจจะเป็นเลขพี่เลขน้องก็คิดว่านะ
อ๋อครับครับพ่อ
เพราะว่าดูดูดูย้อนหลังคืนไปปีปีที่แล้ว มันก็เป็นลักษณะนี้แล้วทีนี้เลขมันออกวันวันจันทร์ใช่ไหมล่ะวันที่สองมันเป็นวันจันทร์ทีนี้วันจันทร์มันออกมาครั้งสุดท้ายมันออกเป็นหกหกห้าห้าเก้า
ครับพ่อ
แสดงว่างวดนี้มันจะต้องมีตัวติดมานำสักตัวหนึ่งอย่างน้อยๆในเลขที่ออกแล้วในวันจันทร์นั้นนิว
อ๋อครับพ่อ
มันออกมามันก็ตรงกับสูตรว่าเพราะทำไว้นี่สูตรสูตรวิ่งมันก็เข้ากันแล้วเนี่ยนะเพราะว่าเลขเลขที่ออกตรงนั้นมันเป็น มันเป็นเลขอยู่สามตัวใช่ไหมมีหกห้าเก้าอยู่ด้วยกัน
ครับผม
มันออกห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 ้าห้าเก้าห้าเก้าเป็นเลขล่างอ่ะนั่นนิว
ครับครับพ่อ
หลังจากที่มันออกไอ้สามเจ็ดล่างแล้ว มันออกเก้าสี่แล้วก็มาออกสามเจ็ดแล้วก็มาออกห้าเก้าจากนั้นมามันก็เป็นศูนย์ล่างอะนะ
ครับ ครับผม
พอต้นศูนย์แล้วก็มาสามสองเห็นไหมล่ะสามสองแล้วก็มาสามแปดงวดที่มันออกสองหนึ่งหนึ่งนะ
ครับพ่อ
ค่ะ
แต่นี้ทีนี้มันก็ออกหกหนึ่งเป็นเลขล่าง
ครับ
นะพ่อคิดว่าสี่กับหนึ่งเฮ้ยสี่กับหกหรือสี่กับ หนึ่งหรือ จะแปดกับหกดิพอคิดว่ามันจะวิ่งก็สวยกันเพราะว่ามันคำนวณแล้วมันยังได้ได้เลขวิ่งตัวเดิมเลยนะ
อ๋อครับครับพ่อ
ได้เลขวิ่งตัวเดิมอยู่
ครับครับพ่อ
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วยิ่งดูง่ายนะนิวงวดที่แล้วทำไมล่ะเพราะว่ามันวิ่งสี่ตัวเดียวใช่ไหมล่ะ
อ๋อครับ
งวดที่แล้วนะแต่ทีนี้ก็ตัวประกบมันก็มีแค่ สี่สี่ คือคือคือสี่เนี่ยมันอยู่มันอยู่ทั้งตำแหน่งบนกับตำแหน่งไอ้ตำแหน่งหลักสิบกับหลักหน่วย
ครับ
ทีนี้ตำแหน่งหลักร้อยมันมีแปดกับหกใช่ไหมล่ะก็ก็เลยมาจับเป็นแปดสี่สี่หกไอ้แปดสี่สี่หกสี่สี่เจ็ดสี่สี่อย่างนี้นะ
ครับพ่อ
จริงๆนะมันเขาตามปกติมันจะต้องเป็นเลขเบิ้ลอยู่แล้วละงวดเมื่อกี้เนี่ยแต่มันเบิ้ลไม่ได้มันไม่รู้ยังไงเพราะมันอยากจะออกหวยตัวที่เป็นเลขสามหนึ่งมันออกไม่ได้นะนิว
ครับ โอ
มัน้ โอเคไหมล่ะมันอยากจะออกมานานแล้วนะ
ครับผม
ตั้งแต่โน่นมันอยากจะออก สามหนึ่งออกไม่ได้มันก็มาออกสามสองใช่ไหมล่ะงวดถัดมามันจะอยากจะออก
ครับ
สามหนึ่งก็ออกไม่ได้อีกเพราะว่ามันต้องมาออกสองสองแทนน่ะออกสองหนึ่งแทน
โอ้ โอ
แล้วก็
้
เป็นสามแปดไปเลยมันไม่ยอมออกสามหนึ่งอ่ะ
ครับครับพ่อ
เมื่อเมื่อกี้มันอยากจะออกสามหนึ่งแต่มันก็แยกไงไหมนะมันมาอยู่สามมันมาเป็นเลขล่างบนใช่ไหมมันเป็นเลขหลักหน่วยบนใช่ไหมล่ะแต่ว่าหนึ่งมันไปเป็นหลักหน่วยล่างนั่นนี่มันมาทุกครั้งนั่นแหละเลขตัวนี้นะ
ครับครับพ่อ
ครั้งเดียวนะตามที่พอตามดูนะ
ครับ
มันเริ่มมาตั้งแต่นู่นแหละมันจะมาข้ามอยู่สองงวด
ครับพ่อ อ๋อ
มันเริ่มมาหลังจากมันออกไอ้สามเจ็ดแล้วใช่ไหมแล้วมันก็ข้ามมามันเป็นสองเก้ากับศูนย์ศูนย์หลังจากนั้นมามันมาเลยไงนะ
ครับพ่อ
พอคิดว่าเลขตัวนี้ดีไม่ดีมันจะมาเป็นสามหนึ่งเลยก็ไม่รู้นะนิวนะ
อื
อันนี้ตามตามตามที่
มครับ
ดูตามไทม์ไลน์ที่มันเคยเป็นมาเนาะ
ค่ะ
ครับครับพ่อ
เอากันไว้สักตัวไหมคะพ่อสามหนึ่ง
เอาเอาอย่างนั้นนะนิวเด้อ ยังไงก็
อืม
หวยเที่ยวนี้ขอให้เป็นของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเลยขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนที่เข้ามาดูก็ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ครับพ่อ
ต้อนรับปีใหม่ปีสองพันห้าร้อย หกสิบแปดใช่ไหมล่ะนิว
ครับผมหกสิบแปดครับขอให้ได้โชคได้ลาภเนาะ
นี่
<chuckles>
นิวก็ขอให้ได้เช่าก้อนใหญ่เลยปีปีที่
ครับครับ
เช่าก้อนใหญ่แล้ว
ครับ ครับสาธุ
แล้วน้องจะได้น้องให้เราไหมนี่
<laughs> ยังค่ะพ่อ
เดือนไหนล่ะเดือนไหนล่ะ
น้องเหรอคะ
เออ
อีกโดนอยู่ค่ะพ่อ
อ๋อครับ
บอก
อย่าว่าโดนนะครับพ่อ
เออดีดีเพราะว่ากันเอาเอาแต่ตอนเอายังแข็งแรงอยู่นี่ก็โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาตอนเอาเบิดแห้งนี่
<laughs> ค่ะ
อืมครับครับพ่อ <chuckles>
เพื่อเขาถึงไงเพื่อเขาถึงไงเขาเอาโลดตอนเขาแข็งแรงเนี่ยเอาไว้สักก่อน
ครับพ่อ
พอเขาตึ้งเขาเบิดแห้งแล้วมันจะยากพอพอเคยถือมาแล้ว
โอ้ ครับครับ
นี่หน้าหนาวเนาะบ้านนี้โอ้ยผู้น้องผู้นุ่งว่าเจ้าก็ได้ไฟได้เคยตัวเองยังเลี้ยงลูกน้อยอยู่ในบ้านนี้เจ้าของกระเบิดแห้งแม่นบ่ล่ะ
ครับครับพ่อ
ตอนนั้นผมเขาเอาเอาเลยมันสูงมือนี่มันโลกมันก้าวหน้ามันเลี้ยงง่ายอยู่ดอกมันทางการแพทย์ก็เจริญ
ครับ
ค่ะ
เอาจังกันเลยเด้อขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยเด้อสวัสดีคัรับ
คร บครับขอบคุณพ่อมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมได้มาแล้วนะคะแนวทางของพ่อสูตรอุดรนะคะท่านผู้ชม แนวทางมีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม ก็แปดหกแปดเก้าแปดเจ็ดแล้วก็สี่หกนะคะตัวกันหนึ่งสี่สามตัวคุณพ่อก็เอาศูนย์มาใส่หลักร้อยนะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเผื่อใครมีโชคมีลาภก็อย่าลืมคุณพ่อนะคะคุณพ่อก็ได้นั่งรถเข็นเนาะทุกวันนี้ก็ไม่มีรายได้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
อืม เดินดีอยู่เด้ถูกมาสามงวดแล้ว
ค่ะ ก็อย่าลืมคุณพ่อนะคะค่ะปากกาเนาะน่าสงสารคุณพ่อมากเลยนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ